มาสุ่มตู้ gashapon กันค่ะ เมื่อวานวันฮาโลวีนนะมิกิไปที่สยามเซ็นเตอร์เขามีตู้ gashapon เพียบเลย นี่มาสะดุดตานี้ค่ะ เรื่อง ge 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 no kitaro เป็นเรื่องที่มิกิชอบมากที่สุดเลย อยากได้ 3 ตัวนี้คิทาโร่คุณพ่อลูกตาแล้วก็ปีศาจกำแพงนะ มาหยอดกันเลย อันนี้เขาจะเป็นคอลเลกชันที่ 2 นะคะ อันแรกมิกิเก็บครบหมดแล้วนะ มันจะเป็นแบบตุ๊กตาที่เอาไว้เกาะแก้วอะ ถึงเวลาหมุนสุ่มค่ะ อยากรู้จังเลยว่าตัวแรกจะได้อะไรนะชื่อโอ้ยไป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 หยอดอันที่ 2 ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ นี่หยอดเหมือนเดิม หยอดยากเหมือนเดิมเดี้ย <laughs> คิดว่ามิกิจะได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่าอ่ะสองตัวเนี้ย เวลาที่หมุน gashapon ออกมานี่มันก็ตื่นเต้นดีเนาะต้องลุ้นว่าจะได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่าว่าแล้วก็ตื่นตื่นตื่นได้ตัวอะไรชื่อ อยู่ๆก็รู้สึกหมดแรงขึ้นมาซะเฉยๆเลย <laughs> ได้เป็นตัวนี้ค่ะ เท่าทารกนะ แต่จริงๆตัวนี้ก็ดังนะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็ได้นี่ปีศาจกำแพงค่ะ ชอบมากเลยดีใจอะ่ะ แล้วเพื่อนๆกด gashapon ได้ตัวอะไรกันมาบ้าง ชอบหรือเปล่า มาคอมเมนต์คุยกันนะ ไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ